สวัสดีค่ะ สุภาพรมีดหมอค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสได้มารีวิวมีดหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เรามาชมความสวยงามของมีดกันค่ะ ด้ามไม้ค่ะ ฝักไม้ค่ะ สวยเก่าเดิมๆนะคะ ด้ามแน่นค่ะ ใบละกันแน่นนะคะ ตอกลายเสมาใบโพธิ์ค่ะ เฉพาะใบห้านิ้วครึ่งนะคะ รวมด้ามและฝักเก้านิ้วครึ่งค่ะ สวยเก่าดูง่ายนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวยเก่าธรรมชาติธรรมชาติค่ะ มีดเล่มนี้ได้มาจากนครสวรรค์นะคะ เฉพาะใบห้านิ้วครึ่งนะคะ รวมด้ามและฝักเก้านิ้วครึ่งค่ะ สวยเก่าธรรมชาติธรรมชาติดูง่ายนะคะ ฝักเก่าๆเดิมๆนะคะ รอยแตกธรรมชาติธรรมชาติค่ะ สนใจติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม แปด สาม สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ สุภาพรขอบคุณค่ะ